ครับพี่น้อง วันนี้มาเก็บกุ้งเร็วนะครับเนี่ยสี่โมง นะปกติสิเก็บหกโมงครับพอดีลูกค้าเพิ่นถากุ้ง ก็เลยมาเก็บก่อนครับจักสิหมานหรือบ่หมานครับ วันนี้ก็ลืมเอากล้องมานะ ก็เลยใส่โทรศัพท์ถ่ายเอา จักสิมีหม่องว่างบ่นึง บ่มีขากล้องบ่มีขาตั้งกล้องโทรศัพท์ เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันว่า นี่หลังแรกเขาอยู่นี่แหละครับสิลองเบิ่งก่อน ยกเบิ่งก่อนว่ามันสิเข่าหรือบ่เข่าครับ เข่าบ่โอ้ยเข่าหลายอยู่ครับ พี่น้องเอ้ยมือเดียว เดี๋ยว ขออนุญาต ยากอยู่ครับมือเดียว นี่แหละ วันนี้คงจะได้เห็น ประมาณนี้ครับนี่ ใช่รับสูตรนี่แหละ สิบานพอ โอ้ย อืม คืออยู่คืออยู่ โอ้ยพี่น้อง อ้นต้นอ้นต้นนี่ครับนี่ อ้นต้นอ้าว ละ ขออภัยเด้อพี่น้องเลย มือเดียวมือเดียวมือนี่ นี่ นี่ เอา เรียบร้อยครับ ดูหลังต่อไป ตะหมานบ่ โอ้ย โอ้ยอันนี้ ปลาบูเข่าครับ ปลาบูมันเข่า โอ้ยพี่น้องเลย เสียของเลยครับ มันกินกุ้ง พอได้อยู่ครับ แต่ก็บ่หลายมันได กำลังงามๆ โอ้ย เป็นจังไดเนาะพี่น้องหลัง เป็นตะหมานบ่ ใช่ล่ะ โอ้ ขึ้นน้อยแต่บาท โอ้ได้บ่หลาย ว้าย หมดละบ่ โอ้ โอ้ย โอ้ ไป ไปหลายปานใดเว้ย เอาเหาะอยู่ อยู่นี่สองหลัง โอ้มื้อนี้บ่ค่อยติดเลย บ่ค่อยติดพี่น้องเลย เอาเหาะอยู่นี่ เออ หมดแล้ววะ กุ้ง ใส่ไว้คือเก่า โอ้ย เปียกหมด ใส่สิหมดแล้ว ใส่เข่าเลย ทางนี้บ่ค่อยเข้าครับ ใส่ไว้คือเก่า หมดแล้วล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยว สิให้เบิ้ง นี่เด้อพี่น้องผลงาน สี่โมงแลง โอ้กับบ่แม่นหน่อยๆเด้ครับนี่ แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ้งหมดเพราะว่า ลืมเอากล้อง นี่ โอ้ บ่ต่ำก็เครื่องโลล่ะ เดี๋ยวสิใส่ สิใส่ถุงมันจิป สิเห็นเลยว่า หลายปันไดครับ นี่ครับพี่น้อง น่าจะ หกเจ็ดขีดอยู่มั้งครับนี่ นี่เก็บสี่โมงเลยครับ แต่ว่าบริถ่ายพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งหมด ลืมเอากล้องมาอาศัยโทรศัพท์ถ่ายเอา บ่แน่อาจจะสองทุ่มอาจจะมาเบิ้งอีกรอบหนึ่ง สี่ชั่วโมง อันนี้สามชั่วโมงครับ สามชั่วโมงได้มันประมาณนี้แหละ ใส่บ่ายโมงบ่ายโมง บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่สี่สามชั่วโมงครับ น่าจะสองทุ่มอาจจะมาเบิ้งอีกรอบหนึ่ง เอา เดี๋ยวจะพอกันไหมครับ